อู้ ในป่า ผมนึกว่ามีแต้มพี่น้อง อู้ ปลายังพี่น้อง อุ้ย อู้ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมายามนั่นเฮาเนาะ ยามเบ็ดเหยื่อหอยครับผม พี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ว่าเฮาสิได้บ่ครับ แต่ว่าผมก็ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ครับผม นี่เป็นหลังอีกหลังหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เป็นไม้ลักษณะนี้เลย นี่เป็นคลอง ไป ไปลุ้นนำกันครับผม ว่าเฮาสิได้หยังเนาะ เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ผมมาใส่เนาะพี่น้อง นี่เบ็ดเฮาคัน ส่งมิดๆ เทโบพี่น้องเลย หมานบ่บุ โอ้ มีตัวครับผม เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง นั่นครับ มีตัว มีตัวครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับผม แต้มหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ปลาดุกกินหอยเชอรี่ไหมพี่น้อง ปลาดุกครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หมานแล้วนะ ตัวใหญ่ครับผม ขออนุญาตปลดครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันอีกครับ ใส่ในป่าในดงสิเลยครับพี่น้อง เบ็ดเฮา ที่ใส่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันหลงหม่องมันเนาะครับ นี่ผมใส่ไว้นี่จังซี่แหละครับผม นี่ห่วงสิแหละ ไปลุ้นนำกันครับผม ในป่าพุ่นน่ะ ครับ ใส่เบ็ดนำป่านำเขาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องมุดใส่นำลักษณะนี้แหละครับผม ผมว่าใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง เห็นคันเบ็ดแล้วครับผม เห็นคันเบ็ดแล้วพี่น้อง อู้ มันมีแต้มแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ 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 อู้ ในป่า ผมนึกว่ามีแต้มพี่น้อง อู้ ปลายังพี่น้อง อุ้ย อู้ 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 ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกกินหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมานแล้วครับ สองแต้ม สองแต้ม แต้มที่สองมาแล้วครับ ลุ้น <coughs> ขออนุญาต ขออภัยครับผม ลุ้นนำกันอีกครับผม เอาสิได้บ่พี่น้อง ได้สองแต้มแล้วครับ โอ้ บ่น่าเชื่อว่าปลาดุกกินหอยเชอรี่เนาะ นี่ลงในป่าสิ ผมก็บ่คิดว่ามันสิมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ ไป เฮาไปลุยนำกัน เบิ่งนำกัน ตอนที่ถ่ายใส่เหยื่อทีแรกเนาะครับพี่น้องเนาะ โทรศัพท์มันมีปัญหาครับผม ก็เลยได้อัปโหลดใหม่เบิดครับพี่น้อง มันก็เลยอาจสิบ่เห็นภาพตัวนั้นเนาะ ตรงที่ผมใส่เหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮามาเบิ่งตอนยามนะครับผม เป็นลำคลองเนาะ ผมใส่ไปพู้นครับผม หลังนึง ไปลุ้นนำกันครับผม ได้สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันครับผม ได้บ่ มีแต้มเพิ่มบ่พี่น้อง นี่แหละ ผมใส่ไว้นี่แหละครับผม โอ้ บ่มีครับผม เบ็ดเฮาพี่น้อง ตรงๆ บ่มีหยังถือเลยครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับผม ใส่ไว้ในป่านี่แหละพี่น้อง บูดงบูป่าใส่อยู่นี่แหละเฮาพี่น้องเอ้ย มีแต้มบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ เห็นเนาะ มันลงหม่องเบ็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันอยู่พี้วะครับ หาซอกเบ็ดก่อนพี่น้อง โอ้ นี่เด้ นี่ครับเบ็ดเฮา บ่มีหยังครับ เหยื่อยังบ่พี่น้อง เบิ่งเหยื่อก่อน เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ที่ผมมาใส่เนาะ นี่ครับ เป็นหัวหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ เหยื่อหอยเชอรี่ ผมมาใส่นำป่านำดงแบบนี้เลยครับ เป็นตามีปลาคักครับพี่น้อง แต่ว่าหากบ่กินเหยื่อหอยเชอรี่เฮา เป็นตามีฮอดปลาไหลครับผม มึงดู โอ้ ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ นี่ครับพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับผม สองหลังสุดท้าย ว่าเฮาสิได้แต้มเพิ่มบ่เนาะ นี่สิได้สองแต้มแค่นี้พี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันครับผม โอ้ บ่ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเบ็ดโลดพุ่น เห็นบ่ครับ เห็นชัดมาแต่ไกลเลยครับผม มองเห็นเด่นชัด ยังโกโดคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังหนึ่งผมใส่ไปนี่คัน โอ้ หลังนี้ก็โกโดคือเก่าพี่น้อง น้ำว่ามัน มื้อวานนี่น้ำขึ้นเนาะ มื้อนี้น้ำมันลงครับผม น้ำบ่ถืกครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม คลิปนี้ก็คือสิจบส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สมุนไพร นี่ครับ ต้นสมุนไพรครับ อย่างงามครับ อยู่น้ำเลย จบส่ำนี้แหละครับผม เอาไว้คลิปหน้าสิพาไปหาอยู่หากินลักษณะใดพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ